โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับลีกใหญ่กลับมาฟาดแข่งกันต่อครับคลิปแรก 3 คู่จาก 2 ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตี 1ตรงครับลีกของฝรั่งเศสลีลอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับแบรสต์อันดับ 11 ลีล 23 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอมงปริเย่มา 2-2 ครับคืนวันนี้เนี่ยมิเชลเบเกอร์นะครับแบ็กซ้ายติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็อังเดรคุมตรงกลางแนวรุกเรมี่กาเบลล่าเฟอร์นันเดสกองหน้าโจนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดานัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับเจอกับแบรด16 แต้ม จากการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 7 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสตาร์บุกมา 3-1 นะครับเอเมอร์สันเฟอร์นันเดสเปเรล่าลาเก้มาม่าเบลเด้นะครับเป็นแนวรุกเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลีลเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านแบรดจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมลีลเป็นต่อนะครับแบรดฤดูกาลนี้ฟอร์มตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจลีลเจ้าบ้านครับมีโอกาสสูงครับฟอร์มของโจนาธานเดวิดดีครับลีลจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 2:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีสตุ๊ตการ์ทอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับอูนิโอนเบอร์ลินอันดับ 11 สตุ๊ตการ์ท 17 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 3 เกมล่าสุดในลีกบุกเสมอเบรเมน 2-2 นะครับเดเบโพคาวบุกไปชนะเลเกนเบิร์ก 3-0 แต่ก็พักตัวผู้เล่นนะครับอาทาคารคาราซอคริสเตียนพูลิตฟาเบียนไรเดอร์เอมาดินเดเมโรวิชจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมลีกคืนนี้นะครับเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน 16 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเลเวอร์คูเซ่นมา 1-2 นะครับเบเนดิกโฮเลบักจองยองวูทิมชาเก้เป็นตัวหลักนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสตุ๊ตการ์ทเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 3-0 คู่นี้ก่อนเกมสตุ๊ตการ์ทเป็นต่อแน่นะครับสตุ๊ตการ์ทอาจจะเจอปัญหาผู้เล่นเจ็บเยอะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมอุดรเบอร์ลินทีมเยือนก็ไม่ดีนะครับยังน่าวัดใจม้าขาวสตุ๊ตการ์ทมีเกมกลางสัปดาห์มาก็จริงแต่พักผู้เล่นยกชุดเกมนี้จะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูเชียร์สตุ๊ตการ์ทนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงลีกเอิงอีกคู่หนึ่งครับโอแซนอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝูงโอแซ19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกแพ้ตูลูสมา 0-2 นะครับลาโซคูลิบาลียังเจ็บตัวหลักแนวรุกก็เกตันเปรินฮาเมดตราโอเร่ลาซินซินายโยโก้นะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง 33 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอน้อง 1-1 นะครับลูคัสแอกนองเดสยังเจ็บแต่ที่เหลือเนี่ยวิตินยาฟาเบียนลุยแนวรุกแบลลี่บาโคล่าอีคังอินกอซาโลลามอสพร้อมลงเล่นนะครับเจอกันล่าสุด 2 ฤดูกาลก่อนเนี่ยเปเชชนะไปกลับในบ้าน 5-0 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมปารีสบุกมาเป็นต่อแน่นะครับพี่จะดูแล้วโอแซอาจจะภาพรวมดูโอเคครับแต่ก็เป็นทีมที่ได้เสียเลยครับมักจะไม่ออกเสมอไม่แพ้ก็ชนะนะครับดังนั้นศักยภาพเปเชดีกว่าครับแม้ว่ามาเยือนแต่จะบุกชนะแน่การันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 ครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่ลีลสตุ๊ตการ์ทและปารีสแซงต์แชร์กแมงขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย